ภาพแห่งการสูญเสีย ครั้งแล้วครั้งเล่า เป็นภัยใกล้ตัวที่เกิดจากธรรมชาติ หรือภัยพิบัติในรูปแบบต่างๆ ที่นับวันจะทวีความรุนแรง และเกิดขึ้นบ่อยครั้งมาก ยากที่จะหยุดยั้ง และรับมือได้ ก่อให้เกิดความเสียหายที่ร้ายแรง กระทบเป็นวงกว้างกับสรรพสิ่ง สร้างความสูญเสีย ทิ้งร่องรอยบาดแผล ความเจ็บปวดให้กับผู้ประสบจากภัยพิบัติในแต่ละครั้ง โดยเฉพาะกับกลุ่มคนเปราะบางอย่างผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นจำนวนประชากรที่มีอยู่ถึง 22.05% ของจำนวนประชากรทั้งหมดในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน แล้วเราจะป้องกันแก้ไขปัญหาและรับมือกับเรื่องนี้ได้อย่างไร สำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 9 จึงได้ดำเนินการศึกษาวิจัยเรื่องแนวทางการพัฒนาการบริหารแบบมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายดูแลผู้สูงอายุในชุมชน เพื่อยกระดับการรับมือภัยพิบัติในจังหวัดภาคเหนือตอนบน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาสถานการณ์การบริหารแบบมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายดูแลผู้สูงอายุในชุมชน ศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อการบริหารแบบมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายดูแลผู้สูงอายุในชุมชนในการรับมือสถานการณ์ภัยพิบัติและเสนอแนวทางการพัฒนาการบริหารแบบมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายดูแลผู้สูงอายุในชุมชนเพื่อการยกระดับการรับมือสถานการณ์ภัยพิบัติในพื้นที่ 8 จังหวัดได้แก่ จังหวัดเชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน แม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา แพร่ และจังหวัดน่าน ที่ได้ดำเนินการเก็บข้อมูลวิจัยจากผู้เกี่ยวข้องในพื้นที่ที่มีประสบการณ์หรือได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติต่างๆ จากการศึกษาพบว่าใน 8 พื้นที่ศึกษาภัยพิบัติที่เกิดภัยพิบัติมากที่สุดแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆ คือ 1. ปัญหาไฟป่าหมอกควัน 2. ปัญหาน้ำป่าไหลหลาก ซึ่งรูปแบบวิธีการรับมือในการป้องกันและแก้ไขปัญหาแต่ละภัยพิบัติในแต่ละพื้นที่มีวิธีการที่แตกต่างกันออกไป แต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน คือความเข้มแข็งของชุมชน การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นที่ได้เรียนรู้และถอดบทเรียนจากปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้งตามบริบทพื้นที่ การอุบัติขึ้นของภัยพิบัติในแต่ละครั้ง ยากที่จะคาดการณ์และรับมือได้ทัน แต่ถ้ามีการเตรียมความพร้อม มีมาตรการ มีแผนการรับมือที่ดี และใช้กลไกภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในพื้นที่ ภาพแห่งความสูญเสียอย่างในอดีต ก็คงจะเกิดขึ้นได้น้อยลง โดยเฉพาะกับกลุ่มเปราะบางในสังคมไทย
จากมหันตภัยข้างต้น ทุกท่านคงเห็นว่าวันนี้ จะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้ใดผู้หนึ่งไม่ได้ ทั้งผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ ภาคประชาสังคม ตลอดจนถึงพี่น้องประชาชนทุกช่วงวัย จะต้องเห็นความสำคัญและตระหนักในปัญหาดังกล่าว เราจะร่วมไม้ร่วมมือด้วยความมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ขอบพระคุณครับ